ถ้าบ่ฮักกันแล้ว คุณวาสนาคือบ่หย่ากับคุณสุริยาไปล่ะครับ
เจ้าอย่าสารแหน่หลายลุงคำพูน
ฉันจะหย่าให้โง่ทำไม ในเมื่อฉันกุมความลับของแม่จันสีตั้งมากมาย ชีวิตของว่านมาถึงจุดนี้ เพราะว่าวาดเชื่อคุณแม่ ยอมมาเป็นสะใภ้ที่คุณแม่ไม่เคยเชื่อใจ ยอมเป็นเมียที่ผัวไม่เคยรัก ตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ย วาดไม่เคยมีความสุขเลย แล้วคุณแม่จะต้องชดใช้เรื่องนี้ให้กับวาด วาดจะอยู่ที่นี่ จะรอจนถึงวันที่คุณแม่กับพี่สุริยาตาย แล้ววาดจะได้รับมรดกทั้งหมด
มึงบ่มีวันได้ทรัพย์สินกูแม้แต่บาทเดียวอีวาสนา คำพูด
ครับแม่จันสี
ฝ้าวออกไปตามหาลุงอรุณให้พ่อ ไปทุกโรงพยาบาลในอุดรเลย ก่อนสิแม่สิตาย แม่ต้องพาลุงอรุณกลับมาเฮือนเฮาให้ได้
ได้ครับแม่จันสี
ดูละครซิ่นลายโซ่ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD ที่แรกที่เดียวดาวน์โหลดฟรีได้แล้ว